สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีเช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ มาเฮามาเบิ่งเห็ดกันครับ ฝนกับโอ้ยทางบึงกาฬ ตกคักตกแน่เนาะครับ เมื่อคืนนี่ก็ตกบักแห้งครับ หาเพื่อนๆมาเบิ่งเห็ดเฮา ดูนะครับ อุ้ยดูนะ ปาดถั่ว กลุ่มนี้ครับ ซ้ำสีแกง ดูนะ ซุ่มเป็นไข่ขึ้นมาใหม่ก็มีเด้อเพื่อนๆอ่ะนี่ครับ กลุ่มนี้ได้หมอหนึงพอดี นี่เพื่อนๆคอยให้เบิ่ง นี่ นี่ดอกบักไงเลยครับนี่ เฮ้ย กูด่า กูด่า เด้อเพื่อนๆนี่ซุปเป็นไข่ฮันเดนนั่นก็มี นี่ครับ เป็นไข่ซ้ำไข่ไก่นี่ครับ พวกนี้ ซุปนี่แล้วตะสวรรค์ครับ ตัวนี้ซ้ำกับปั้นพวกนี้ตัวใหญ่ๆนี่ครับกูด่า บักใหญ่เลย อันพวกนี้จะเก็บไว้เฮ็ดเชื้อครับเพราะว่าเฮาเฮาหมักเชื้อไว้ อยู่ อ่า เมื่อคืนนี้ก็กินปิ้งป่นไปแล้ว พวกนี้จะให้บานมื้อแลงเขาจะเก็บเนาะ เราจะมาเก็บตอนแลงเพื่อที่จะไปเฮ็ดเชื้อครับ ครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งอีกจุดหนึ่งก็คือที่เฮาเคยเก็บ เมื่อวานนี้ เอ้ย กลุ่มนี้ ออกดูครับหม่องนี้ <laughs> ออกดูครับดูเนี่ย แต่ว่าฝนเนี่ยอู้ ตกดีครับมันนี่ ดินนะถ้ามันอุณหภูมิบ่ได้มันมันบ่เกิดครับพวกเห็ด หลักการเดียวกันกับพวกเห็ดฟางเห็ดหยังนี่แหละครับที่เขาเจ้าคุ้มผ้าคุ้มหยังเนาะถ้าดินบ่เอาบ่หยังอีหลีมันก็บ่เกิดได้เห็ด นะเพื่อนๆเห็ดป่าเห็ดอันละโงกสวนหยังคือกันครับอุณหภูมิดินบ่ได้ก็ บ่เกิดเด้ นะครับ แต่ว่าดีอย่างหนึ่งของเฮามันหัวเชื้อเฮามันดีครับ หัวเชื้อเห็ดละโงกของน้องพอด มันดีอย่างหนึ่งคือมันเข้มข้น ดีใจกับเพื่อนๆอยู่ครับ ที่ได้เชื้อเห็ดไป อันของน้องพอดไปชุดนี้ ของของปีนี้มีแต่ดอกงามๆที่เอาไปเห็ดมักเชื้อให้เนาะปีหน้านี้ ได้เก็บแท้ครับสำหรับคนที่ลงเชื้อเห็ดละโงก น้องพอดหัวเชื้อเห็ดละโงกเนาะ ใจเย็นใจเย็นๆเดี๋ยวก็ได้ ทายได้ กินคือผมแบบนี้นะครับ กูล่ะ ถ่ายเบิ่งโอ้ถ่ายยามใดก็สะอ่อนยามนั้นคือว่านะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม ถ้ามักก็กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับผม สวัสดีครับ